พี่น้อง มาพบกับช่องคนติดดินคือเก่าเด้อ นี่ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งป่ายาง หลังจากฝนตกเมื่อคืน เบิ่งฮอยน้ำไหลเบิ่ง น้ำไหลจนว่าเป็นทางหมดเบิ่งแหน่ ฝนตกบักแรงเลยอยู่นี่ อยู่ไสฝนตกแหน่ เฮ็ดงานบ่ได้เลย ต้นยางก็บ่ได้กรีดเบิ่งแหน่ ชีวิตของคนกรีดยางก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ ก็นอนไปติแต่ละมื้อแต่ละวัน มื้อใดฝนเซาจั่งสิได้เฮ็ดงาน ฝนตกแรงเมื่อคืนนี่น้ำไหลจนว่าเบิ่งแหน่หม้องนี้ทางมัน ทางน้ำเลยเป็นทางน้ำเลย จากตามจริงนี่มัน มันรกนะ น้ำไหลมาจนว่ากลายเป็นทางเลย แปน ที่ก็บ่แม่นที่ต่ำเดะ ฝนตกจนว่าน้ำขัง พามาย่างเลาะเบิ่งเห็ดนำ ห่าเห็ดปวกเกิด มันสิมีบ่เห็ด เฮ็ดเวียกบ่ได้ก็ถ่ายคลิปไป ห่าสิมีคนเบิ่ง ลง YouTube ลง YouTube ก็บ่มีคนเบิ่งดอก บ่ทันผ่านกฎนำเขาเบิ่งแหน่น้ำแหม น้ำขังอยู่ในร่องยาง โทรศัพท์รุ่นนี้กลับกล้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย สิกลับกล้องก็กลับบ่ได้แหม เฮ็ดจั่งใดเอา บันทึกวิดีโอน่ะมันกลับกล้องบ่ได้แหม เฮ็ดจั่งใดสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <coughs> ซี้แหละ ชีวิตคนเราเนาะ ถ้าฝนตกก็บ่ได้เฮ็ดเวียก ก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายดอกพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ก็ช่วยเบิ่งช่วยติดตามกันแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ ก็ขอพอส่ำนี้แหละเนาะ